อยู่ๆก็ช้ำใจ เฮ้ย ตำแหน่งที่ฉันได้มันก็คือตำแหน่งนี้สินะ โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมากับผมเหมือนเดิมครับผม วันนี้นะวันนี้กับฮีโร่ซิลิว ป่าที่แบบค่อนข้างจะโหดเด้อ โหด โหดบ่ โหดบ่ มันก็โหดอยู่เด้อจริงๆมันก็โหดแหละจริงๆอ่ะ อืม แต่ว่ามันอยู่ที่คนเล่นมากกว่าครับจริงๆเลย มันอยู่ในมือผมมันก็โหดครับผม จริงๆเลย นี่ล่ะ ซิล มึงจะรู้ว่าซิลเป็นจังไหน <laughs> ช่วงนี้ติดพูดแบบสำเนียงแปลกๆนะ มันก็ไม่แปลกหรอกสำเนียงกูอย่างนี้แหละ <laughs> แปลกตรงไหนวะ เอ้ยมีอ้อยกับเออร์ล่อวะตกลงใครฟาร์มมันอะ สองตัวหาเนี่ยเอ้ยวันเดอร์กูขอหน่อยก็ไม่ได้เนาะคีปกูเนี่ย วันเดอร์มึง roam เหรอ มึง off เหรอใช่ไหมมึง off ใช่ไหมแล้วใคร roam อะทาจิโอ้โห แต่ตัวเราทีมเราดูดีนะดูดีมีสง่าราศีนะไม่หมองเลยจริงทีมเรา ผ่านไป อ้อยมันน่าจะเป็น offlane เพื่อมาสู้กับไอ้ วันเดอร์วูแมนนะโอ้ยกูไปซอยมึงก่อนมึง แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิไปซอยเจ้าเอง ซอยค่อยๆแน่ มึ <laughs> งไม่เห็นสินะ คงจะไม่เห็นสินะ มึงไม่เห็นสินะ <laughs> พลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้ยมึงมี skill หนึ่งเอ้ยมี skill สอง งั้นมึงตายมึงตายอย่างเครียด มังกรต่อเลย อย่าไปรีรออุ้ยทำไมมีอะไรเด้งต่อเวลาเล่นเกม เฮ้ยธุรกิจร้อยล้านยังไงครับผม แล้วตอนนี้คนดูผมเพิ่มเป็นยี่สิบคนแล้วเว้ยเยอะปะล่ะเออบางคลิปนะบางคลิปก็สี่ห้าคนเหมือนเดิมอ่ะขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับผมไม่เครียดหรอก มีเท่าไหร่ก็แค่นั้นครับผมอย่าไป เครียดกับเกมมากเพราะว่าเราทำเพื่อความสุขไม่ได้ทำเพื่ออะไรทั้งนั้น ทำเพราะเป็นความฝันในวัยเด็กที่เราชอบดูพี่เอกแล้วก็มาเล่นเกมตามอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผม <coughs> มีอุปกรณ์เยอะกว่านี้คงจะดีกว่านี้ ตอนนี้ก็สร้างอยู่สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เนาะ เป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ปะ นี่แหละกำลังสร้างจาก เหมือนการเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆชิวๆเนิบๆจัดไป เนี่ยตอนนี้ดูดีนะจริงอะดูดีต้นเกมท้ายเกมแม่งเละจริง ประจำอะผมอะ มาแล้วมาแล้วมานี่มานี่มานี่ เอาสักทีดิ สักทีสักทีดิ <laughs> ไม่ถึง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 เลือดหมดเลือดหมด เลือดหมดตัวแล้วจ้า ดูตอนนี้จะเกิดป่ะนะเกิดบ่ออีกอะ ตามสูตร ดูทรงดี แต่รูปเกมเราก็แปลกๆเหมือนกันนะเว้ยจริงๆเลย รูปเกมเราไม่เดินอ่ะง่ายๆเลยดูง่ายๆคือเกมเราไม่เดินอ่ะถ้าเกมเดินก็คงจะดีกว่านี้ หมายถึงมึงไม่เดินเกมไม่เวนเวนป่าแท้ด่าตัวเองไปดิ่งที ก็ง่วงๆแล้วจริงอ่ะ แปลกประหลาดเล่นเกมตอนดึกเนี่ยนี่เดินตามไปด้วยเดินตามไปด้วยเห็นกูปะล่ะเห็นกูปะล่ะ เออ ขอหน่อยแวะแวะแวะกินคลิปหน่อย ไปเรากำลังเดินขึ้นไปบนแล้วครับผมอย่างเชื่องช้า ไม่รอดไอตัวหลังไงมันก็ไม่รอดไม่รอดหรอก ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงรู้ได้ไงวะ แม่งอุตส่าห์ผมอุตส่าห์มาแบบว่าเท่ๆเลย มึงก็อยู่คุ้มกันกูก่อน เอาปะล่ะอืมสับไปดิสับไปดิ โอ้ยแข็งก่อนแข็งก่อน โอ้โหเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ พลาดเองพลาดเองเมื่อกี้พลาดเองดูผิดดูผิดดูพลาดไปหน่อยนึกว่าเพื่อนจะเข้ากับเราเพื่อนไม่เข้านี่เอง มันสับไม่ตายอ่ะ เออนั่นแหละไม่ได้แอสซิสต์กู กลับดิโอ้โหนายไม่กลับหรอครับผมอีกนิด เอ๊ะแต่ไม่เห็นอีกนิดเล่นนานนะเมนอ่ะ เนี่ยกดก็ไม่ค่อยไปหรอกโทรศัพท์อ่ะแต่จริงวันดีวันค่ำ อะไรวะเขาพูดยังไงวะวันดีคืนดีเออจริงไม่จริงก็ไม่รู้อะ แต่ก็มีแค่ไหนแค่นั้นถ้าวันไหนผมไม่ลงคลิปสักสี่ห้าเดือนนี่ก็แสดงว่าแหละไปแล้วโทรศัพท์กู คงต้องมาใช้ธรรมดาธรรมดาไปก่อนที่มันเล่นเกมไม่ได้ได้แค่เล่นเฟซกับตอบแชทเพื่อนอะไรเงี้ย เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ ไอ้มันคนจนต้องทนปั่นรถถีบว่ะตามเพลงเลย อืมฮึฮึฮึ ไปไหนหมดเนื้อไม่มีใครให้ฆ่าเลย เล่นล่างก็ได้เล่นข้างล่างก็ได้ โอ้ย หายไปไหนหมดวะ ชักจะแปลกใจละ มันดักฆ่าเราอะมันอาจจะดักฆ่าเราก็ได้ที่มันใครฟาร์มอะ เออโล่เออเออโล่ฟาร์มไม่เป็นไรได้อยู่อัพสองทำไมเลยเนี่ยโอ้ย สมองสมองไม่รองรับอะไรแล้วกู มาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับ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 วันเดอร์วันเดอร์ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย โอ้ยกูสามมาซอยมึงกับมาซอยกูเลยเนาะบักฮามเอ้ย อืม skill หมดแล้วซิลก็ต้องหนีครับผม ทำอะไรไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยว เอ้ยตรงกลางก็หน้าหน้าเด้ามากล่ะเจ็ดวิเจ็ดวิเพื่อนเจ็ดวิเจ็ดวิ ขอแค่เจ็ดวิขอแค่เจ็ดวิเท่านั้น เจ็ดวิเท่านั้น ฮึบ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  แล้วกูตาย <laughs> แล้วกูไม่ skill ออกมาเอ้ยไม่เป็นไรมันไม่ได้ kill เว้ยป้อมไม่ได้ kill ผมไม่นับไม่นับไม่นับ ไม่นับไม่นับไม่นับเมื่อกี้ถือว่าไม่โดน kill ครับผมถือว่าได้ได้ kill ตัวหนึ่งสบายใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยอีกนิดมึงถอยเลย เรียบร้อยมึงโอ้โหทุกอย่างทุกอย่างทุกสรรพสิ่งเอาดิเอาดิจะตายน่ะ เออฆ่ามันฆ่ามันได้หมดเออสวยเพื่อนทาชิฟันโอ้โหทาชิกูแบบโหดมาก วันเดอร์กูไปแล้วโอ้ยกูเกิดแล้ว เนี่ยกด skill ไม่ไปนะจริงๆเหมือน delay แหละ delay นานมาก ไม่เป็นไร อย่าไปเครียด ทำเพื่อความสุขท่องไว้ในใจ นั่นแหละผมเอง ผมเองครับ น่าจะเบื่อฟาร์มแล้ว ตาหน้าพูดตั้งแต่คลิปอื่นก่อนแล้วว่าจะเล่น off เล่น off ตาหน้าเล่น off แล้ว โอเค มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ ฆ่ามันดิฆ่ามันดิเนี่ยเนี่ยฆ่ามันดิ เออเนี่ยตายละกูไม่ได้ kill อีกกูได้แค่ assist เออแล้วฆ่ามันดิ เออแล้วฆ่ามันดิเออตายอีกทีนึงมึง อืม โอ้ยเลือดมันเด้ง ไม่มีคนเอาตัวหลังเลยเหรอวะ ฮะถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยตายหมดเหลืออุ้ยตายหมดเลย ตายเดี๋ยวเฮีย จบแล้ว จบแล้วเรื่องสิ่งจบแล้ว ผม skill หมดอ่ะงั้นผมไปเอายอนแล้วเมื่อกี้ เอ้ยสองสองสองว่ะสวยจัดเลยตัวเลขบ้านสวยสวยสวย โอเควันเดอร์ได้ป้อมไป ขอฟาร์มเอาเลือดก่อนแล้วกันนะลูกอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่ง อย่าเพิ่งยุ่งกับกูเด้อ กูขอฟาร์มก่อน โอ้ยมันมีตัวมามีตัวเดินมามีตัวเดินมามีตัวเดินมา มีตัวเดินมาเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยนั่นแหละ <laughs> อย่าไปตีเพื่อนอย่าไปตีเพื่อน เออ สวยงาม ปึ๊บปึ๊บ Nope. โอ้ยมันไม่ถึงสักทีเลยว่าถอยก่อน เฮ้ยเกือบตายกู ถือว่าได้อยู่เมื่อกี้ไปแล้ว อัพก่อนก่อนที่ยอมจะฟิวเดอร์ซันมา โอเคถึงบ้านอย่างปลอดภัย ไปจ้าไปฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อจ้าไม่มีของเลยเอาอะไรดีวะ จอก่อเวทไป นี่บอกนะกูเอา rune เจาะเกาะธรรมดามาไม่ใช่หรอกมั้งคิดมากคิดมาก อย่าไปคิดมากมัน rune เจาะเกาะเวทแหละเออใช่ใช่ ใช่ป่าวะ มันใส่ป่าวะเนี่ยฮะ อ่ะโจมตีดิ โจมตีหน่อยครับโจมตีหน่อยครับโอ้ย กี่วันเนี่ย กี่วันเดือนปีมันถึงจะตายกูเนี่ยเลือดกูจะหมดแล้วนะ โอ้ย ลำบากลำบนแท้หลาว สับแม่งเลยอืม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  เออไปละ กลับบ้านก่อน ยอมสละอันตีไปเลยเมื่อกี้ กลับบ้านจ้า เออ เล่นเป็นฟาร์มก็ดีนะเนี่ยไม่เครียดด้วย แต่เอาเราเกินไปบางทีอะ กูมีมังกรเฮ้ยกูมีมังกรนะเว้ยมีมังกรนะเว้ยมึงอย่ามา บุกล้ำอาณาเขตกู สวยเพื่อน สวยลวนปอมบนเสร็จผมอย่างเงี้ย มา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 อยู่ล่างเอออยู่ตรงกลางกันไปแหละ นัวนัวกันนะมึงนัวกันนัวกันนั่นแหละนัวกันนั่นแหละไม่ต้องมาต้องยุ่งกับกูเด้อ อย่ามายุ่งกับกูเด้ออย่ามายุ่งกับกูเด้อ สวยสวยเพื่อนสวยเลยงั้นสวยเลยแหละ เราต้องเป็นฟาร์มที่ต้องแบบช่วยเพื่อนเอาป้อมอย่างเงี้ย เราดันยาวเลยได้สองป้อมได้เนี่ยคีปมันก็เดินเร็วๆดิ ได้สองป้อมเลยสองป้อมเลยเนี่ย ไม่มีใครกล้าขึ้นมาหรอก เห็นปะ สองป้อมแบบ เนียนๆแบบเนียนๆนะไม่มีใครกล้าขึ้นมาจริง ขึ้นมามันก็ดันล่างไงเห็นปะ ตีเลยครับตีเลยครับตีเลยครับเร็ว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  ตีป้อมตีป้อมไปตีป้อมไปปึ๊บอ่าป้อมแตกเหมือดแต้งแตกเบิด เบิดแล้วมึงเบิดแล้วชีวิตมึงหาไม่แล้ว เออนี่มันนี่มันฟาร์มป้อมนี่หว่าฟาร์มฟาร์มหลอยป้อม บักผากมึง เอามันให้หมดเอามันให้หมดเอามันให้หมดอย่าไม่ให้เหลือให้มัน ฟาร์มมันตาย ปึ๊บปึ๊บ ฟึบนี่นะไอ้ใจดีว่ะให้อันนี้ด้วย <coughs> ให้แดงด้วย แล้วมันเห็นกูอันนี้ป่าวะไม่มีบัฟอะไรเลยมันก็ให้กูป่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันแม่งเลยจุ๊บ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  แล้วก็โดดออกมา โดดออกมาดิ ฆ่ามันเออสวยนั่นแหละเป็นฟาร์มที่ห่วยแตกมากครับตานี้ assist ไปสิบ แต่ก็ชนะก็พอใจแล้วครับผมเลือดน้อยๆเงี้ยเลือดน้อยหน้าเด้าหน้าเด้าอย่างเงี้ยดูดิ มันมีใครกล้าเข้ากูไหม ฮะ โอเคจบแล้วครับผมคลิปนี้จบไวๆเนาะ ก็กูฟันกูจะฟันฟันมึงคาบ่คาบ่ครับ คาบ่ ตีป้อมไปเพื่อนเออจบแล้วครับผมคลิปนี้โคตรน่าเบื่อเลยชิบหาย <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะบ๊ายบาย